อย่าซื้อรถมือสองเด็ดขาด ถ้าคุณยังไม่รู้ สี่ ข้อนี้ หนึ่ง เราจะต้องถามการรับประกันหลังการขายว่ามีการรับประกันอะไรบ้าง รับประกันเครื่อง รับประกันเกียร์ ระยะเวลาในการรับประกันรับประกันนานแค่ไหน ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญแต่หลาย ๆ คนก็ละเลยที่จะถามค่ะ สอง ให้ดูความน่าเชื่อถือของเต็นท์ มีรถกี่คัน มีพนักงานกี่คน มีเพจ Facebook ไหม และมีรีวิวหลังการขายยังไงบ้าง เพราะถ้าเราซื้อรถจากเต็นท์ที่มีความน่าเชื่อถือ เราก็สามารถมั่นใจได้เลยว่า เต็นท์รถนั้นมีมาตรฐานไม่แพ้โชว์รูมป้ายแดงเลยทีเดียวค่ะ สาม เล่มทะเบียนรถยนต์นะคะ สามารถขอดูเล่มทะเบียนรถยนต์ได้จากเต็นท์เลยว่าเล่มเนี่ยมีการชำรุดสูญหายไหม และมีลำดับผู้ครอบครองเป็นลำดับที่เท่าไหร่ และที่สำคัญหน้า สิบแปด ของเล่มเนี่ยจะบอกรายละเอียดทุกอย่างของรถคันนั้นๆค่ะ สี่ สภาพรถยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพห้องเครื่อง สภาพภายนอก สภาพภายใน เราต้องใช้งานได้จริงนะคะ และที่สำคัญก่อนซื้ออย่าลืมขอทดลองขับนะคะ ว่าช่วงล่างเป็นยังไง มีเสียงดังไหม แอร์เย็นไหม รถต้องวิ่งปกติได้บนท้องถนนค่ะ สี่ ข้อนี้อย่าลืมเด็ดขาดนะคะ แต่ที่สำคัญในการที่เราจะซื้อรถมือสอง เราจะต้องตรวจสอบให้รอบคอบและถี่ถ้วน เพื่อที่เราจะได้มีรถดีๆไว้ใช้สักคันค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมติดตามน้องนัทผู้สาวขายรถด้วยนะคะ